สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกคน ว้าว
สบายดีป้าลุง มากินข้าวเด้อ
วุ่นวายพี่น้องเอ้ย ลูกข้อยน้อย
พี่น้อง เบิ่งแม่นี่ เอาไปถูหญ้า ไปยังไป ไปเป็นตากล้องบ่ ไปลูก
มา มา มา
ยังโยะเบิ่ง
ถืกอยู่บ่
อ้าว
อยากได้อีหยังอะนะ
เอา เอา เอา
มันแสบ
คัน สบายดีพี่น้อง
เอา ให้ไป
วาย
ห้าไอ้คนนะ
แกงเห็ดนางฟ้าพี่น้อง
ไปละให้มา มา
กินข้าวนำกันเด้อ แกงเห็ดนางฟ้า กับอันยำพี่สัง
โอ้ย ยำหนังกับอันเส้นเฝอพี่น้องเอ้ย หนังเหลือ
กับหมากโม
หมากโมแม่มี่เพิ่นซื้อมาแต่ปากซ่อง มาเด้อพี่น้อง เฮาโลดเจ็บแข้วเด้ เจ็บเพ็นแข้ว กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ทางนั้นไปล้างให้กันเลย
พัง มัด
เอา
แสบยัง เออ จะค้างหลายกว่า
ค้างเป็นตาย่าน
กินแต่ท่าแต่ตัวเองมันก็แสบหั่นแหละ
เบิ่งแน่ขี้โผฮะ
เออ ไว้
ดึงลงแน่ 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 จะโชว์และขี้โผนะ
เบิ่ง มันบ่ปกเลย
เยอะน้อย
เห็นหลายแล้วก็เอาแล้วบาดนี้
เยอะน้อย
มักแท้ๆ มักแท้ๆ อันนั้นเพิ่นนะ หมากโมเพิ่นนะ ปีนี้ก็ได้กินเทื่อหนึ่ง หมากโมก็ดี เพิ่นไปซื้อพันธุ์ไทยก็เลยซื้อมา อยาก
โอ้ย หาไปเอาใส่จาน บ่มีบ่เชือยางบ่เอาใส่ มาใส่ให้หมานี่
มันกินหลาย
หักขาบ่
มันกินหลายเลยเนี่ย มันบอกให้เขา
ให้ได้ค่ะ เอามาหาหมูบ้าง
เอา เอา เอาไป
เดี๋ยวมาอันเบิด มันเบิดเป็นหน่วยเลยอะ มันกิน มันจะเบิดเป็นหน่วยเลยอะ
กินเบิดไปเป็นหน่วย
กลัวเลย
ไปป้อนแม่ ไปลูกไปหัว ไปป้อนแม่เลย ป้อนแม่เร็ว
นั่งลงหั่นละ
ป้อนแม่หลายเลย
นั่งลงหั่นละลูกเอ้ย
โอ้
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
หลายเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกหลานเล่นหลอด ดื้อ
นี่บัง
ไปจักที่ปากบ่เป็น เฮ็ดได้ได ตามใจ
กระโตกตัวนี้มันเป็นหยัง มันคือตีนบ่เที่ยงบ่
ตำแห้งตำแห้ง
บ่ได้ มันบ่แม่นแห้งดอก มันเป็นหยัง
กำคั้น
มันบ่เที่ยง
แทนที่สิเอาเส้นใส่ต่างหาก เอาอันนั้นหนังใส่ต่างหาก
ใส่กันนะ
มันเป็นหยังเนาะเจ้
ตอนไปถึงตอนเที่ยว
ใผอยากกินเส้นก็
ตอนหมากพริก
ใผอยากกินหนังก็กินโลด
ตอนหมากพริก
ใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ไม้อันนั้นบ่เป็นคือหมู่
เดี๋ยวสิไปกวนแม่แล้วบ่
ลูกกะดื้อ
บ้านนอกก็ได้ ถือว่าบ้านนอก
ใส่มือ เสียงอีกแล้ว
เสียงรถ
ปาดโธ่
เจ้ามาแผ่บุญนะ เจ้ามาแผ่บุญ
จักมื้อจักค่ำ
พระกองบุญ
เป็นนอนพระกองบุญ
อ้าว เจ้าก็ให้ไปแต่เช้า มื้อแต่ มื้อนั้นน่ะ มื้อแต่งกองบุญ มื้อตั้งกองบุญ เจ้าไปแต่เช้า นอนพระกองบุญเพราะ
เขาไปส่งเลยนะ ทันไหม 4 โมงบ่ มันมืดเลย
เหมือนบ่มีตาไปเลย
โอ้
อย่าท่าเลยสิ
เอามื้อใด
อิหยัง
ท่าเลยสิ
เอามื้อใด มื้อแต่งบุญก็ลืม
มื้อที่ 2
เสียงโหลดตัวใด
รถแม่เฒ่าอันก้านได้อีก
แม่น
แม่น
บ่ดังปานนี้นะ
รถแม่เฒ่าก้าน
บ่ ไปทำไม ตัวเอ็มฮะ
รถเอ็ม
แม่บุ้ย
นางใส่
เห็นเหรอ เห็นแต่ไพ่เหรอ เห็นแต่ไพ่
ยำหนังพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดนางฟ้า ปัดโธ่ จะมาเบิ่งหน้ากู ยับไปลูก เอากัดมือเจ้าของ เอา <laughs> ยังไง ขบมือเจ้าของบัดนี้ เอา มันยังจะขบ เอา ยังปอดเข้าไปขบ นั่น นั่นแหละมันอยากซี่หลาย เจ็บบ่ ไปเอานำแม่อีกไป <laughs> ขบมือเจ้าของ เอา ปอดเข้าไป
เอา ขบ เขาไปขบคือเขา
เมื่อ
ไปไหนไปไหนได้ได้
ยิ้มแล้วผู้หนึ่ง
เดี๋ยวน้ำอัดเด้อประตูครับ
อ้อมอ้อม
น้ำอัดเด้อประตูเดี๋ยวมันเขา
หนูอยากได้ไหม
ไปปักซองกาตะกาซื้อปลาทูราคาถือของหาเนี่ยซื้อในราคาถือเพิ่นซะ นี่ซื้อเฮ็ดนางฟ้า
ปลาทูก็30 40,000โลละ40,000ตะกี้โลละ30งบประมาณมีหน่อย
ที่ให้ใช้โลหนึ่ง10,000 กีบ 15,000 กีบ
ก็ยังบ่อยากมีไผกิน โอ้ยซุมื้อนี้บ่มีติอีหยังอีหยังก็เป็น อันขึ้นอันเกินเบิด
เข้าไปหลอกเด้อ
ตะกร้าวันมาฟันมางูกับตะกร้าเฮาปลูกนั่น อัน300,000น่ะแกสิรุไทย
หน่วยละ10,000หน่วยละ5,000นั่นซ้ำหัวนี่
หน่วยละพันกีบลงพันกีบ
โอ้ยพี่น้องลูก
แม่
ใส่
เขานะ
เอาให้แม่เอาให้
จานมาทำเนี่ย เอาใส่จานทำเนี่ย
เอาไป
ใส่จานมาทำ
เปียกเปื้อนนี่แหละ
นี่ได้อาบน้ำแหละแนวนี่เอาไปเลย
สิได้อาบน้ำ สิได้อาบน้ำให้ใหม่
เอาไปเช็ดเจียวแต่
โอ้ยเห็ด
อยู่เอ้ย
เห็นพ่อเห็นเห็ด
เอาบ่หัวควัน
เอา เขาหัวควันเพิ่นก็บ่ได้
หัวควันก็หาย
เขาเปิดเอาไปเห็ดในหัว
อู้ บ่เอาแม่นหยังแม่นหยังอยู่เพิ่นเอาไปทาใส่หัว ป้าดมันเป็นเย็น ป้าดรถมังคำนี่นะ จนบ่เห็นฮอดคน
ควันบ่
รถนั้น10ล้อ
เขาบอกได้สิบโลอ่ะ
15ล้อบ่
ควันขึ้นกุ้มบ่
ก้าสิหา
บ่
เบิ่งเลย
เขาเจ้าบรรทุกเครื่องมา
ตาไปแล้ว
กูเอิ้น หลีกลงตะคอง มันบ่มีหม่องไปได้หนทางมันแคบผัดรถใหญ่
ตาไปแล้วนะ
โอ้ย
นั่นแล้ว ที่พุ่นลายจนจะต้องค้นหมดละ
ยะ เอ้ย
ผู้มาน้ำลังบ่เห็นคนที่
ยะ
ใครอยู่บ้านนอกนะ รถบ่ใหญ่บ่สู้เลยอันนี้เห็นบ่รถใหญ่น่ะ ทางนั้นก็แซงมาทางนี้ก็รถทางนี้ก็แซงไปรถอัน จิบล้อน่ะแซงกันทางห้อมๆน่ะ
รถพ่วง พ่วงเลยพ่วงเลยสิบล้อ
จักไปบ่ได้
รถพ่วงมันต่อกันน่ะ
โอเคพี่น้องเฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง เอาพายุไปอาบน้ำอาบในก่อน
ไปดีพี่น้อง
คลิปหน้าพบกันใหม่สบายด
สบายีดี
โอ้ย